ดีจ้าพี่น้องพบกับน้องอุ้ยย้ำเด็กจ้ามื้อนี้ พาพี่น้องมา เลาะนาย้ำมื้อคืน ป้าดพี่น้อง ปลา ปลาสิบืนเขาสะ โบดังบ่ได้อุยานปลาหนี ป้าดพี่น้องเอ้ย โอ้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 ปลาจังไหนมาโพดมาโพดแฮะ
นี่ตัวหน่อย
นี่แต่ตัวน้อยๆก็สร้าง จับป่าย้ำเดือกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้พี่น้องอยากรู้ว่าจ้าว่าเวลาเท่าไหร่สี่ทุ่มเด้อจ้าเนี่ยสี่ทุ่ม มึงมึงมึงตัวป่านอนเห็ดขู่ขี่ลีอยู่ ว้ายเพียดตัวหนึ่งพี่น้องเห็นว่ามันสิบืนลงสระนี่คือสระไงจ้าเนี่ย ตัวน้อยๆก็เอามันโลดตัวน้อยๆเขาก็เอาไปปล่อย ตัวใหญ่ๆเขาก็ไปเฮ็ดอัน บริโภค อู้เป็นไดไอ้ มันมีปลารสดิ มันจะปลาคอ
โอ้โห
อืม อุ้ยเบิ่งเรียนเรียนน้ำมันนี่ดูผุ่นผุ่นผุ่นดึกดักดึกดักดึกดักดูผุ่น
เอองั้นบ่เขา ไปก็มีอย่างกัดมันวะ มีอย่างกัดมันเนี่ย
อันอุ้ยเห็นบางใบน่ะมันอีหยังบุไปเอียออกลงหันเออ
เนี่ย เนี่ย เอ้ยมาเบิ่งเงินมา
อุ้ยมาอุ้ยมาเก็บเอาอยู่หมู่เว้นเนี่ย พี่
ไม่
พี่จ้า พุ่นนอนเฮ็ดคูรูคีรีอยู่พุ่น พี่อีก อุ้ยบ่จับเด้ออุ้ยสิรัดซอยซื่อ
เขาต้นนี้
เอ้ยสะใจบ่พี่น้อง มาเด้อมาเจ็บป่าย้ำเด็กบ่านี่ พูดน่ะโอ้ยโดดแม่ พุ่น พี่ไอ้มันจุ่มกันอยู่พี่ นั่นมันโดดขึ้นมาแล้วพี่
สองตัวสามตัว
จับได้บ่เนาะ เสียงคือมันบุกขึ้นป้าหญ้าฟังทั้งนั้นเลย
เนี่ย เดี๋ยวน้ำหัวออกมาเลย
อืม มัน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 รู้ว่าน้ำมันหัวน้ำมันน่ะมันก็เลย บืนมาหาน้ำมันบ่
แม่น มันเลยต้องเขาบัวเขาวังมันนั่น
อืม เฮ้ยโดดมาพี่แล้ว โอ้ยเพียสามตัวเลย พี่อีกตัวหนึ่งตัวน้อยๆแล่นกระดัดกระดัดอยู่เพีย ไอ้ไอ้เอาตัวนี้ พี่สามตัวเลี้ยงกันเลยค่ะ นี่ตัวหนึ่ง นั่น
นี่โดดออกก็มี
เอา
โดดออก โอ้โดดออกอีกแล้ว อืม
โอ้ยกำลังบืนเข้าไปปลาเข่าพุ่นอีก
โอ้ โอ้
นี่ตัวหนึ่งอยู่ห้อย นั่นตัวหนึ่ง นอนเฮ็ดขูรูยุ่น
อ่ะ
เจ้า
นี่ตัวหน่อย
นี่อีกตัวหนึ่งเฮ็ดขูรูอยู่แผ่มันสิลงสาเราแผ่
เอาลงมา
ตัวนี้ซ้ำดำมีดนี่แหละ
อ่ะ
นั่นน่ะ เจ้า
ไป นี่ไปได้ยินก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดดออกซะนะ โอ้ยอยู่ในป่าเขาไหม พูดน่ะไอ้ ไอ้อยู่ซื้ออุ้ยนี่ มันอยู่ซื้อกอเขาเลย
ปลามันโดดออกเนี่ย
ไอ้เลี้ยงซื้ออุ้ยเลย นั่นละ
เป็นโคตรเสีย
นั่นละ
สองตัวสามตัวต้น
นั่นมันมุดห้อยตีนไอ้ขึ้นมาเราบ่เนี่ย ดินดอกแดกดอกแดกดอกแดกขึ้นมาแล้ว
นั่นน่ะ
พี่อยู่ทางหลังพี่ นี่อยู่ซื้อกอเขานี่ นั่นเห็นปะ อยู่ซื้อกอเขาขึ้นมาเออนั่นแหละ
โอ้ตัวนี้ตัวนี้
หือ
นี่ตัวน่ะ
หือ หือ เอาสองตัวเอา เอา เล่นขีดต้มยำเด็กเหรอพี่น้องไอ้หวานเนี่ย
นี่ตัวใครอยู่ ปลาน้อยดอกแต่ว่าตัวนี้ก็มูอยู่ ตัวนี้ก็มูในนี่ล่ะ ปลาข้อนี่
เป็นเด็กเก็บปลาย้ำเด็กอ่ะ มวนอยู่ผู้เดียวนี่ละ นั่นนั่นนั่นเด็ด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 อยู่ทางหลังเพื่อ ทางหลังไอ้ นั่นน่ะ
โอ้โห
อืมบ่เห็นปลาเค็งว่ะ
ยังบ่มี
ซุ่มเอามาปล่อยตัวยังไงบ่เห็นจักตัวเลยเดี๋ยวนี้ มันก็สิสูญพันธุ์ตั้งแต่มันแรงผุนละมั้ง มันก็เป็นน้ำติ่งๆอยู่มุมนั่นอยู่
นี่แดง โอเค เดี๋ยวนะตัวนึงเหยียบที่เลย ตายไปเลย นี่หมองใส่บาตรครับ
จ้าเดี๋ยวเรารวบรวมเอาปลาที่จับได้เนาะพี่น้องเอาไปล้างจ้าเราสิได้เห็นตัวปลากัน
หมุนเข้าไป จะเป็นการล้างปลา
ว่าร่างขี้ต้มเหรอ
เออล้างขี้ตมออกจากปลานั่นแหละ มันสิเบือนจากให้นะ มาลงสระหน่วยใหญ่ๆ ตกน้ำซะเนาะคน
นี่ล่ะจ้าเพิ่นเอิ้นว่าปลาบืนลงสระยามมื้อคืนพี่น้อง เป็นสิ่งที่หาเบิ่งยากอีหลีเดะจ้าปลาบืนขึ้นมาเป็นหมู่แบบนี้ อันนี้มันก็ โตพอแกงพออ่อมดีดีนี่ล่ะจ้าเดี๋ยว
ขี้หินนี่แล้วล่ะ
กินจะกิน กินบาทเราก็เป็น ที่เสียเงิน ต้นเสือ
สิถือให้อยู่ ไปเราไปดูปลากัน
ป๊าดพี่น้องโตปลาจั่งใดมาโตงามแท้จ้ามื้อนี้ก็ดึกแล้วสมมาพาควรแล้วจ้าพี่น้อง อุ้ยก็ต้องได้ลาไปก่อนเด้อจ้าฝากกดติดตามฮักเด้ออีสาน ชาแนล นำเด้อจ้าขอบคุณจ้าที่ติดตาม